ไม่สูงต้องเขย่ง อยากเก่งต้องขยัน คำว่าไม่สูงต้องเขย่ง ลุงตี่หมายถึงว่าความสำเร็จนั้นมันไม่ได้มาโดยง่าย เราต้องทำงานหนักเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายนั้น มันแสดงให้เห็นว่า เราอาจไม่มีโอกาสที่จะมาให้เราได้ไขว่คว้าเสมอ แต่ลุงตี่เข้าใจนะครับว่า ต้นทุนของชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกัน แต่เรายังคงสามารถทุ่มเทพยายามและทำงานอย่างหนักเพื่อให้ได้ตามเป้าหมายนั้น ส่วนคำว่าอยากฉลาดต้องขยัน เน้นความสำคัญของการทำงาน ความฉลาดหรือพรสวรรค์เพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอครับลุงตี่อยากจะเห็นว่า เราต้องขยันและมีระเบียบวินัยในแนวทางของเรา โดยใช้เวลาและความพยายามอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้นได้ คุณค่าของความอุตสาหะและความยืดหยุ่น ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นอย่างง่ายดายหรือรวดเร็วเสมอไป ความพ่ายแพ้และอุปสรรคเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางโดยธรรมชาติ ไม่มีใครเลี่ยงได้หรอกครับ แต่ว่าคุณจะยอมรับมันล้มแล้วลุกให้เร็ว เพื่อให้ประสบความสำเร็จ เราต้องฝ่าฟันท้าทายเรียนรู้จากความผิดพลาด และทำงานทำงานทำงานต่อไป แม้จะพบกับความพ่ายแพ้ เราก็ยังจะต้องเต็มใจที่จะทำงานหนัก และก็มีสมาธิ จดจ่อที่จะมุ่งหมายไปสู่เป้าหมายของเรา แม้ต้องเผชิญกับความท้าทายและอุปสรรคก็ตามนะครับ เรียนรู้กับคนที่ประสบความสำเร็จ ต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จครับ กับลุงตี่ CEO